ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับ พอดีมาธุระทำเอกสารครับ ใบประกอบ ไปทำวีซ่านอนบีครับ มาจากจัดหางานแล้วก็มาเที่ยวครับ บ่ได้พ้อโดนครับ บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ครับ อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าพ่อเพิ่น เป็นบึงเนาะ ครับ มาย่างเล่นมาย่างเที่ยวเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังครับพี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะ อันนี้เป็นใจกลางเมืองครับ บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดพี่น้อง มาย่างเย็นดีครับพี่น้องครับ ก็มาไลฟ์สดไลฟ์หยังให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยครับ ก็ถือว่าขอบพระคุณเฮ็ดคลิปพี่น้องครับ เฮ็ดคลิปสั้นจะ 8 นาทีกันครับ อันนี้สาธุครับ สาธุครับ ศาลเจ้าพ่อเนาะครับ ผมเบิ่งพี่น้องครับ ก็ถือว่าให้พี่น้องเบิ่งครับ ทางเข้าครับ เป็นสวนสุภาพ คนมาเที่ยวหลายพี่น้องครับ เห็นไหม บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ก็ถึงครับ อยากมาทำเอกสารไปประกอบวีซ่านอนบีครับพี่น้อง ให้กับศิลปินต่างชาติ ลูกๆ ฝั่งซ้าย สปป.ลาวครับพี่น้อง ได้มีโอกาสมาทำคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวย่างเรื่อยๆ พี่น้อง ขากลับจะสิมาไหว้ขอพรเพิ่นครับ ขอพรเพิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบึงพระลานชัยศาลครับพี่น้อง มาขอพรเพิ่นจักหน่อยครับ อันนี้เขาย่อมาปั่นเรือเล่นพี่น้องครับ ก็โสกว่าก็ได้ย่างครับ อันนี้ทำดีครับเนาะ เดี๋ยวกลับมาไหว้ พาพี่พาน้องเข้าไปสวนสมเด็จศรีนครินทร์พี่น้องครับ เอาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ที่ว่ามื้อนี้ประสบสำเร็จครับ เรียบร้อยแล้ว วันที่ 28 ก็มารับเอกสาร เพื่อไปยื่นครับที่กงสุลครับ ที่กงสุลไทยประจำแขวงสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ ไปย่างเล่นเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปครับ เบิ่งไปครับ คนก็มาเที่ยวหลายพี่น้องครับ ไม่ได้มานานนะครับ ไม่ได้มานาน โบสถ์สัญลักษณ์โบสถ์ครับพี่น้องครับ บ่ได้มาย่างก็สิเต้นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ บรรยากาศ ร่มเย็นครับ บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดเนาะ ผมก็ย่างเรื่อยๆพี่น้องครับ ครับ หลังจากมาเฮ็ดเอกสาร เป็นที่ครับเรียบร้อย รอครับ ขั้นตอนก็ไปยื่นที่นะครับ กงสุลไทย แขวงสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ ย่างเบิ่งอันนี้เป็นสถานที่กลางวันจะมีคนออกกำลังกายเวทีกลาง ผมบ่ได้มาประมาณ 40 กว่าปีแล้วพี่น้องครับ ก็ถือว่าพาน้องย่างเล่นออกกำลังกายจักหน่อยครับ ก็ถือว่าไปเรื่อยๆเนาะ ครับ บ่มีหม่องก็สิย่างเล่นพี่น้อง เป็นบึงพระลานชัยกลางใจเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆเนาะ กลับมาเฮ็ดคลิปเป็นหยังครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปลงก็สิเต้นจักหน่อยครับพี่น้องครับ สวยพี่น้องครับ เพิ่นจัดสวย ถ้าอ้อมนี่ก็สิบ่ ก็ถือว่าก็บรรยากาศแดดก็เย็นดีพี่น้องครับ ไม่มีแดดเนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ เพิ่นบ่ให้รถแล่นนะพี่น้องครับ ทางในที่เป็นเวทีกลาง ผมเคยมา โอ้ครับ 40-50 ปีแล้ว ไปย่างครับ เล่นเรื่อยๆพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ก็สิเดินไปเรื่อยๆเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งไปครับ หลังจากไม่ได้มานาน ประมาณ 40 ปีครับ ครับ ประมาณ 40 ปีบ่ได้มา มีน้ำสะอาดให้ดื่มฟรีครับพี่น้องครับ มีน้ำสะอาดให้ดื่มฟรีครับ ฟิตเนสก็มี อย่างเนี่ย ฟิตเนสครับพี่น้องก็มีเนาะ เป็นของเทศบาลครับ ชมรมลีลาศก็มี ปริญญาเนี่ยไปเรื่อย เพิ่นรู้สึกเพิ่นให้ขายของบ่รู้พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้บ่มีครับ จำหน่ายสินค้า พาพี่พาน้องย่างไปเรื่อยก็สิเต้นน้อยๆพี่น้องครับ นี่สถานที่ออกกำลังกายครับ เฮ็ดดีมากครับพี่น้องครับ ทำดีมาก ปลาก็เยอะ ก็พาพี่พาน้องครับ ออกกำลังกายจักหน่อยครับ ไปเรื่อยๆเนาะครับ ผมว่าหยังก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ อันนี้ป้ายบอกครับ คนมาหลายเที่ยวหลายพี่น้องครับ กลางเว็นครับ มันอ้อมสิไกลโพดพี่น้อง เดี๋ยว ที่ย่างลัดไปเมืองเนาะ อันนี้เป็นสนามครับ เดินเล่น โอ้ สวยงามพี่น้องครับ สวยงาม ครับ ก็ย่างเล่นไปเรื่อยๆ ครับ เป็นสะพาน โอ้ เฮ็ดดีครับ บ่ได้เข้ามา 40 ปีพี่น้องครับ พัฒนาไปเยอะ ครับ ที่บึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ถือว่าขอบคุณหมดครับ มีลอดท่อ มีสะพานแขวน ครับ ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ เป็นสะพานแขวน ไปเรื่อยๆ พี่น้องให้มึงครับ บรรยากาศ บึงพระลานชัย โอ้ ย่างมาทางมันพี่น้อง สุดจะก่อนครับ นั่งเมื่อยก็สิเซานั่งเลยพี่น้องเด้อ อากาศเย็นดี มีที่พักผ่อน เย็นสบายครับ เป็นสะพานแขวนพี่น้องครับ สะพานแขวน มึงไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ โอ้ ปวดแขนเลยพี่น้องครับ บ่ได้เอาไม้มา ย่างเมืองห้วยพี่น้อง เป็นตาวินบดบ่ไปดอกผู้เฒ่าครับ สะพานแขวน ต้นเตี้ยน ต้นเตี้ยนอยู่ ครับ ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ เอาฝากพี่ฝากน้องให้เมืองบรรยากาศครับ มาเฮ็ดให้เมืองเนาะพี่น้องครับ ก็ถือว่าขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อครับ เอา หลังจากรีแลกซ์ไปเฮ็ดงาน ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปขั้นต้นแล้วพี่น้องเนาะ ก็บ่น่ามีปัญหาครับ 28 ก็สิมารับเอกสารครับพี่น้อง เพื่อไปยื่นอนุญาตจะจัดหางานแล้ว ก็จะไปยื่นที่กงสุลไทยครับ ประจำสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ ครับ คนหลายเด้อพี่น้องครับ คนมาเที่ยวมาพัก ลูกเต้าก็มาย่างเล่นแถวนี้พี่น้องครับ ผมบ่กล้าขึ้นไปครับ มันเป็นต้นเตี้ยน พอยานวิน ก็ได้ย่างเล่นไปจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นครับ เป็นน้ำพุที่สวยงามมาก ลูกเต้าก็มาย่างเล่น เพื่อเป็นบรรยากาศครับ ดีมากในรอบ 40 ปีครับพี่น้องครับ ได้เข้ามา เพราะว่า 40 กว่าปีหมดแล้วครับพี่น้อง 40 กว่าปี เอา ก็สวัสดีครับพี่น้อง เอาคลิปไปเท่านี้ก่อนเนาะ